อ่าเอาอีแหววทักทายแฟนคลับก่อนอีแหววครับ
สวัสดีค่ะ
หืม
ออมแอมเพชรบ้านแพงหรือว่าอีแหววรถ
จบละ
อีแล้ว
บัสซิ่งค่ะทักทายพี่น้องค่ะ
แหมบังจอกูพอดีเลย
เอานั่งเถอะลูก
บังจอพอดีเลยถ่ายปุ๊บ
สวัสดีค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะรับบทเป็นอุ๋งอิ๋งค่ะ Hello baby
อืม
ฮัลโหลเบบี้
เดี๋ยวมายังล่ะ อะไรคนไหนเคยดูแล้วยกมือครับเออไม่คนไหนเคยดูหนังคายอ้อแล้วอ๋อเคยดูครั้งที่สองไหนคน
สี่รอบแล้วค่ะ
คนไหนดูต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าสองรอบแล้ว
สามค่ะ
โอ้โห
สี่สี่สี่เนี่ยรอบที่ห้า
เอาใครได้ใครดูมากสุดได้เสื้อไปเลย
ดูเพื่อสนับสนุนนะครับ ตอนนี้คือทะลุ 80 ล้าน อยากเห็นภาคสองไหมครับ
แน่นอนว่ะ
ได้
นี่
ไม่ใช่เราก็โปรโมทไม่ถูก
สุดยอดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือเรายังไม่ถึง 80 ล้านเลยนะครับ ใกล้แล้ว แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเสาร์อาทิตย์นี้
นี่จะเอาหนังทางแปลงนะ ของลุง
นะครับแสดงกับของครับผู้ใด
แต่ว่าหนังเขายัง
อย่า
ดูแล้วดูอีก
ไม่ให้ลุง
ยังไม่ออกอย่าดูหนังกลางแปลงคู่กอง
เอาตรงๆหนังเรายังไม่ออกจากโรงนะครับ
ของลุงมีเดี๋ยวจะให้ลุงว่า
แล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษวันแม่อีกได้ไหมอ่าเดี๋ยวค่อย
ดูไป
โอ้เป็นปี
เราค่อยไปสนับสนุนต่อนะครับ บางคนเมืองแล้ว
เป็นปีนะ
จะ
สองรอบสามรอบดูเพื่อ
จะคอยดูเสียนนท์บวช
สนับสนุน เนาะอยากให้ทะลุเห็นหนังอีสาน 80ล้านร้อยล้านไปเลยนะครับกับหนังอีสานเรื่องเรื่องแรกของปีนี้นะครับนั่นคือค่ายคายอ้อนะครับ
จะจะได้บวช แปดสิบเอ็ด เท่านี้ก็ยังไม่ลุงหมดเลย
ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะแจก
นี่ตัวนี้ทำออกไปแล้ว
เสื้อกัน
อะ
อ่าแล้วตอนนี้เสื้อกำลังตามมานะครับ แจกตัวแรกก่อนใครตอบถูกก็คือถูกแล้วก็ได้เลยเนาะคนไหนยกมือก่อนแล้วก็ตอบถูกอ่า
อ้าวจะตอบอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้แจกในลูกคนแรกเลย ตัวแรก
จะตอบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะดูว่าคนไหนยกมือเร็วแล้วก็ตอบเร็ว
ปุ๊บยกมือเลย อาจจะตอบอ่ะอ่ะ ยก
ลาสิถามว่า
ว่า
ไผเคยเขานะ เอ้ยไผเขา
โอ้ยเนาะ
เบอร์เบอร์
คัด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 ทำไม ผู้ใดเขาโลงหนัง เป็นครั้งแรกในชีวิตจ้ะ
นี่ข้างนี้ก่อนข้างบนเนี่ย
เอาเบิ่งมาแล้วหารอบ
เอามือจับหูจ้า
เอา
เนี่ย
นักเรียนทั้งหมด เอามือจับหูเดี๋ยวนี้
จับหูแล้วเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกจับหู
หนึ่งสองสามผู้ใดมีโทรศัพท์ในมือ
คุณได้มี
ยก
นี่นี่นี่
มันก็ยกกันเบิด
ก็ยกหมดโทรศัพท์ครั้งแรก
สรุปว่าอีหยังนี่
รอยสับในมือก็อยู่นี่ไง
คนนนท์เห็นไหมเมื่อกี้ใคร
นี่อ่ะเนี่ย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 
อ่าเดี๋ยวทวนให้ก่อนนะเอาไม่เป็นไรยี่หลายถามไปแล้วคนหนึ่งคนถามงงอีก คนไหนเคยเข้าโรงหนังครั้งแรกของชีวิตยกมือสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าโรงหนังนะครับ เอามือจับหูตัวเองครับ
หมูจับหมู
ใครมีแบงค์ยี่สิบชูมือเร็วที่สุดเลยแบงค์ยี่สิบเมื่อกี้ครับ
เอาไปยี่สิบบาทแล้วเร็วเร็ว
ชูแบงค์ยี่สิบใครชูมือก่อนอ่าเมื่อกี้ใช่ไหมเราก็ไม่เคยเข้าโรงหนังใช่ไหมครั้งแรกใช่ไหม
ไม่มี มีแบงค์ร้อย
ไม่ครับ ขอคนที่เข้าโรงหนังครั้งแรก
ไม่มีมีแบงค์ร้อย
ไหนอ๋อ
ไม่มีไม่ทันแล้ว
โอเคครับเชิญครับมารับเสื้อจากอีลาเลยครับ
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยอุตส่าห์ยก
ถามจริง
อ่ะก็รู้ว่าเขาเปลี่ยนคนใหม่ถามใหม่เนาะถามใหม่เนาะ
ไหนคนไหนเคยดูแล้วยกมือครับ อยากจะถามว่าอีเวลเซิร์ฟกันทั้งรถยังครับ
รถบัส
รถบัสรถบัส
มาเลยมาเลยมาเลยเอาไปไป
ตอบ
บานเลย
คนไหนตอบถูกเมื่อกี้ เอามือจับหูครับ
เอาแล้วใครมีแบงค์อะไรอะใคร เออ
หยิบแบงค์ร้อยขึ้นมาครับ
เนี่ย ผมมีแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยเอาได้นี่นี่
อ๋อคนนั้นครับอ่าโอเครถบัสเสียนนท์ได้รับเสื้อคายอ้อไปเลยนะครับ
ได้
เดี๋ยวรับแล้วก็ยืนรออยู่ตรงนี้นะถ่ายรูปกันก่อนนะครับ อ่าโอเคครับ รออยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน อ่าอ่ามา
เสียนนท์จะแกะ
อ่ะเหลืออีกกี่ตัวครับอีก
ประมูลแล้วนะ
ใช่ไหม
สามตัว
เบาะอะไรนะ ฉากเบาะ
ผ่านไปแล้วครับคำถามนั้นครับ
ฉากเบาะยังบ่ไอ้ถึงใจซ้ำฉากถึงไอ้เฮียนน่ะนะนั่นแน่นอน
อยากจะถามว่า
ภาพอะไรนะภาพ
ผู้อำนวยการสร้างหลักของภาพยนตร์คายอ้อชื่ออะไรครับนี่มันไปคุยอีกแล้ว
ภาพและเสียงชัดเจน
หมุนหุยพุย
ตอบถูกหมดทุกคนเอามือจับหูตัวเองครับ คนที่ตอบถูกครับ
เอสนี่เหรอที่ทางเราเอสเจ็ดเอสเจ็ดคนหมดแล้วยัง
ใครที่ใส่แว่นตาครับ มารับรางวัลเลยคนแรก
จบละ บ่ทันล่ะ
ฮะตาก็ใช่เหรออ้าวไม่เป็นไรให้คุณตาด้วยอ่ะ
พ่อไม่เข้ามา
อีกตัวหนึ่งอยู่อีกตัวหนึ่งอ่านี่พี่เลี้ยงสามนะ
ครับผม
อ้าวเอาละว่า
ลาสิถามว่า เพลงสุดท้ายก่อนจบเป็นเพลงหยังค่ะ
นี่มันไปคุยพร้อมกันเบิดเลย เอามือจับหูตัวเองครับคนที่ตอบถูกครับ
เอาละเว้ยมาดิ
เออขอบคุณนะครับที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะ เดี๋ยวหนังฉายแล้วก็เราจะได้
คนได้หยิบแบงค์พันคนได้ได้ครับ
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ป๋าเดียว
ไปหยิบมาจากใส่ละไว้แท้แบ่งพันไหม
แสดงว่าป๋าเจ้าของก็ถึงด้วยโอเคครับ
โอ้ยเนาะ
อะเอาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันครับ
ไม่ทันเขาดอก
วันนี้น้องอุ๋งบอสมาแจก
บ่ได้เลยว่าสิได้ซื้อ มีขายบ่สิซื้อนี่
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวยังครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปพร้อมกันนะครับ
มีขายไหมเนี่ยเสื้อ
เออใช่แม่บีแม่บีมีเสื้อขายอ้อขายไหม
อยู่ไหน
ไม่ได้จะซื้อเอา
เพจครับ
ต้องได้เพจอย่างเดียว
เพจสาวน้อยครับ ทักไปในเพจครับ
กลัวเป็นเพจปลอม
ไม่ไม่ไม่
เจอเพจปลอมเยอะมาก
เดี๋ยวก็จะให้โอนเข้าบัญชีซอนุชต้องเป็นอนงนุชนามวงศาอย่างเดียว
มาซื้อให้หน่อย มา มาทำให้เลย
มาเลยมาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย
ทำให้หน่อยทำทำให้เราหน่อย
ได้ครับพี่นี่นี่เอาขึ้นไปเลยเธอขึ้นไปข้างบนเลยเอาว่างขึ้นมานั่ง
ครับขอบคุณครับนั่งที่เลยนะครับอะเดี๋ยวทุกคนนะครับ
เราดูบรรยากาศในโรงหนัง
มีโทรศัพท์อยู่ในมือทุกคนเปิดแฟลชขึ้นทุกคนนะครับ ภาพนี้ถือว่าเป็นภาพวันโรดโชว์เป็นความความทรงจำเลยถือว่าน่าจะเป็นโรดโชว์ของรอบสุดท้ายวงสุดท้ายของ
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยให้ VIP เลย
หนังเรื่องคายอ้อนะครับ
ให้ดี
นอกจากไม่มีกิจกรรมพิเศษแล้วคือก็คืออาจจะโรดโชว์เขาอาจจะจบลงมือนี้นะครับหรืออาจจะมีกิจกรรม
บอกปุ๊กว่า ก็บอกแบงค์ร้อยเฉย
พิเศษอื่นโรดโชว์ก็ค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้นะครับ ขอพลังจากทุกคนนะครับ
เอาเปิดตรงไหนอะ
เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่
ที่เปิดเปิดแฟลช
ของหนังคายอ้อเรานะครับ ทุกคนนะครับ ขอทุกคนเลยนะครับ ขอพลังจากทุกๆคนนะครับนี่
แปดแปด
ขอพลังจากทุกๆคนนะครับนี่จับโทรศัพท์ขึ้นมาครับ
เปิดตรงไหนอะ
จับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ใช่มันก็เปิดตรงนั้นเลย
อ่าทุกคนนะครับขอทุกคนนะครับ ขอทุกคนนะครับ
เปิดแฟลชตรงไหนพี่เปิดให้หน่อย
ถามว่าลายนี่มันมันมันภาพออกมาบ่สวยไงภาพไม่เยอะมันดูไม่เยอะมันจะภาพไม่สวยนะครับ
เปิดแฟลชตรงไหน
ทักเข้าไปเลยใช่ไหม
อ่าอ่าเปิดแฟลชนะครับ
เข้าไปเลย
เปิดแฟลชครับ
เออมันทำไมไม่ขึ้นอะ
ดาราเราไปนั่งครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับเราจะได้
โอเคขอบคุณครับ
นี่คือบรรยากาศในโรงหนังนะ
ถ่ายคลิปกันนะครับอะ
ใช้แอปไหนครับแอปไหน
ครับ ขอบคุณครับเสียดายครับทำงานโอ้
มามาศิลปิน
ไม่ไม่ไม่ใช่แอป
ยังไงเต็ม
เอาเข้าไปตรงกล้องเอ้ยกล้องถ่าย
คนละถ่ายรูป
สูงๆครับขอเป็นรูปก่อนนะครับขอเป็นรูปก่อน
นี่เป็นถือว่าโชคดีมากครับ
พี่เขาเข้าตรงไหนเมื่อกี้
ครับ
วันนี้โชคดีมากเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอเป็นรูปก่อนนะครับยกมือ
เปิดแฟลชเข้าตรงไหนเมื่อกี้
น้องบอสก็มา
สูงๆครับ
มันออกแล้วเมื่อกี้
โรงหนังแล้วด้วยนะครับ
เดี๋ยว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 
น้อง
หนึ่งชูมือสูงนะครับ เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามนะครับ
ดาราทุกท่านนะครับ
อันนี้เป็นภาพก่อนแล้วต่อด้วยคลิป
อ๋อ เปิดตรงนี้
ถ่ายภาพนะครับหนึ่งสอง
เปิดตรงไหน อ๋อไปแชร์
เปิดไฟฉายบอกเปิดแฟลช
อันนี้ภาพนะครับ ภาพนิ่ง
อ่าขอเป็นคลิปนะครับ
วิดีโอ
ชูมือโทรศัพท์สูงๆแล้วก็พูดพร้อมกันนะครับคายอ้อ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
ยังไม่ได้นับเลย
ไม่ว่าเนื่องจากแอปไม่ไม่ได้ใช้งานเปิดไม่ได้
อืม
แอปผมเปิดไม่ได้
นั่นไงพี่ก็ทำให้
บอกแอปผมเปิดใช้ไม่ได้
คายอ้อนะครับ
เปิดตรง
นี่เป็นส่วนหนึ่งของ
บอกมาดิ
คายอ้อนะครับวันนี้
ร้อยล้านไปเลย
ไฟฉาย
อืมนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งฟันเฟืองเล็กๆนะ
ขอให้ร้อยล้าน
อะคายอ้อทะลุ 80 ล้านนะครับ
โอเค
อ่า
แปดสิบล้านแล้วนะครับ
เอาร้อยล้านเลย
ร้อยล้านนี่บวช
อยากเห็นเสียนุ่นบวช
ล้านคายอ้อมุ่งสู่ 80ล้าน
จะไม่เงียบแล้ว
อะผมนับหนึ่งสองสามพูดพร้อมกันคายอ้อทะลุเออคายอ้อมุ่งสู่ 80 ล้าน ครับ
ยังก็
ขายอ้อแปดสิบล้าน
หนึ่งสองสาม
ครับ
สุดยอดสุดยอด
อ่า
เออ
ขอบคุณนะครับขอให้ท่านชมภาพยนตร์อย่างมีความสุขนะครับ
โอเคครับพูดดังให้สนุก
ขอบคุณมากครับ เบิ้งจบแล้วก็อย่าลืมฝากไปรีวิวในเรื่อง
โอเคครับ
เอาพี่น้อง
ลง
วันนี้ก็
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ
เพจลง TikTok
ขอ
ผม